จะบอกชอบอะไรนะ อยู่ๆก็บอกชอบ
ไงทุกคน
ใจอ่อนนะ
เป็นไงบ้าง
แต่คุณผมบอกชอบอะไรนะ
ฉันไม่ได้มาชวนเล่นเกม ไม่ได้มาทำอะไรหรอกนะ ฉันแค่จะมาบอก เรื่องสำคัญให้พวกนายฟัง รู้แหละว่าตลอดที่พวกเรานั้นมาอยู่ด้วยกันและสนุกไปด้วยกันในช่วงเวลาต่างๆ เมื่อก่อนเราคงสนุกด้วยกันแหละ ที่ว่าเล่นเกมกัน ไม่ก็คุยเล่นกัน แต่ครั้งนี้อาจจะเป็น
แต่บอกว่าเรื่องไอ้ตอนนั้น
เป็นการคุยครั้งสุดท้ายของ
จริงๆ
พวกเราแล้วเนาะ
ตอบตกลงใจ
ฉันจะบอกแค่ว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้วแหละ ฉันคงไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วแหละ ถ้านายเข้าใจฉันนะ ฉันผ่านเรื่องแย่ๆมาตลอดช่วงห้าเดือนก่อนนั้น มันมีแต่เรื่องแย่ๆที่ฉันต้องเผชิญ มันแย่มากๆ และทำให้ตัวฉันเองก็เลือกที่จะเดินหนีมัน และใช่ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องบอกลาพวกนายแล้วแหละว่า ฉันคงไม่ได้อยู่ถึงจุดนี้กับพวกนายอีกแล้ว และอาจจะยืนอยู่ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้าย ตราบใดก็ตามเถิดนะ พวกนายก็ยังเติบโตได้อีกเรื่อยๆ ยังมีเรื่องที่ต้องพัฒนาอีก
สามารถเออ
ตัวอย่างฉันคงไม่มีอนาคตอะไรหรอก ความฝันของฉันมันก็โดนทำลายไปแล้ว ทำให้ฉันไม่มีทางเลือกอะไรอีกแล้ว ตราบใดก็ตามเถอะนะ ตัวอย่างฉันมันก็แค่เด็กใส่ชุดสีแดงทั่วไปนั่นแหละ ถ้าพวกนายยังจำในช่วงเวลาที่ฉันใส่ชุดสีแดงได้ ตอนที่ฉันยิ้มให้พวกนาย ตอนที่ฉันหัวเราะ หรือตอนที่ฉัน เล่นเกมกับพวกนาย มันคงมีความสุขมากๆแหละ เอาเถอะ ยังไงก็ตาม ก็ ถึงเวลาหนุ่มเสื้อแดงจะต้องลากันแล้วแหละ ไว้ เจอกัน ใน อนาคต ที่หวังว่าฉันจะกลับมา ฉันไม่ได้ไปไหนหรอก ขอแค่ ฉันจะไม่ถูกโดนลืมอีก ฉันโดนรังเกียจมามากพอแล้ว ฉันขอบายก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่า สู้ๆนะ อย่ายอมแพ้ล่ะ